ทางด้านของสถานที่ฝึกตนของนายน้อยเถิงจิว ตัวเขาก็จะเป็นก้าวอัจฉริยะที่เป็นคนที่อ่อนแอที่สุดของตระกูลเถิงนะครับ ในด้านความแข็งแกร่งของเขาจะอยู่ในระดับวิญญาณแรกกำเนิดขั้นกลางแล้ว ซึ่งปกติแล้วเราตระกูลเถิงนั้น พวกเขานั้นจะมีการแข่งขันกันสูงมาก แม้แต่กระทั่งคนในตระกูล หรือว่าอัจฉริยะในตระกูลเอง ยังต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงบัลลังก์เพื่อจะได้กลายเป็นก้าวอัจฉริยะของตระกูลเถิง และก็สืบทอดเจ้าตระกูลคนต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะมีนายน้อยเถิงหยุน ทั้งสองถึงแม้ว่าจะเป็นพี่น้องกันก็ตามนะครับ แต่ว่าการที่อยากจะครอบครองบัลลังก์ก้าวอัจฉริยะของตระกูลเถิงนั้น เขาก็จำเป็นที่จะต้องต่อสู้กันอยู่ดีนะครับ ในตอนนั้นเองก็จะมีนายน้อยเถิงหยุนก็จะมาขอเข้าท้าสู้ท้าประลองกับนายน้อยเถิงซานเพื่อที่เขานั้นอยากจะครองบัลลังก์คนต่อไปนะครับแต่ทว่าในด้านความสามารถของนายน้อยเถิงหยุนนั้น ถึงแม้จะมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิญญาณแรกกำเนิดแล้วก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเถิงจิวคนที่มีพรสวรรค์ที่เหนือกว่า ทั้งสองที่ได้เคยเข้าต่อสู้กันมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ทางด้านของนายน้อยเถิงจิวจะเป็นคนที่เอาชนะมาโดยตลอดนะครับ และเมื่อทุกครั้งที่สามารถเอาชนะได้ ตัวเขาก็จะได้รับสมบัติทรัพยากรในการฝึกฝนมากยิ่งขึ้นไปด้วยเหมือนกันจึงทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้ นายน้อยเถิงหยุนไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ ทุกครั้งที่เขานั้นพ่ายแพ้ พี่ชายของเขาจะยอมไว้ชีวิตมาโดยตลอด แต่ในตอนนี้มันก็ไม่ใช่อีกต่อไป ถึงแม้ว่าตัวเขาจะร้องขอชีวิตก็ตาม แต่ว่าเถิงจิวนั้นก็ไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะครับ ตัวเขาได้ทำการจัดการฆ่าน้องชายของเขาทิ้ง ดูดเอาแก่นพลังวิญญาณของน้องชายของเขา เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองเหมือนกันนะครับ และภาพก็ตัดมาทางด้านของเถิงหัวหยวนที่เป็นเจ้าตระกูลอยู่ในตอนนี้นะครับ ทุกการต่อสู้ของเถิงจิว พวกเขานั้นก็สามารถรับรู้มาโดยตลอดนะครับ ในตอนนี้เถิงจิวที่สามารถเอาชนะการประลองได้ทั้งหมดหกครั้งสำหรับคนที่มาท้าทายเขา ตัวเขาก็รู้สึกดีเหมือนกัน ในด้านความแข็งแกร่งของเถิงจิวที่กำลังแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะสูญเสียอัจฉริยะของตระกูลเถิง พวกเขาเองก็จะไม่ได้สนใจแต่อย่างใด คนที่ไม่ได้มีพรสวรรค์ความสามารถในตระกูลเถิงนั้น มันก็คือขยะไร้ประโยชน์อีกหนึ่งคนเหมือนกันนะครับ แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นก็ตาม ผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ ตัวเขาเองก็ยังมีความเชื่อมั่นในตระกูลเถิงนะครับ ว่าจะสามารถที่จะมีคนที่มีความแข็งแกร่งไปอยู่ในระดับขั้นตัดวิญญาณได้ แต่ผ่านมาระยะเวลาหลายร้อยปีแล้ว มันก็ยังไม่มีคนคนนั้นขึ้นมาเลยนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้ส่งสารจากสวรรค์ ตัวเขาก็เลยได้มายังสถานที่นี้ เพื่อที่จะมากล่าวเตือนจากตระกูลเถิงว่า ภายในระยะเวลาอีกหนึ่งร้อยปี ถ้าเกิดว่าตระกูลเถิงนั้นไม่มีคนที่สามารถขึ้นไปอยู่ในระดับขั้นตัดวิญญาณได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตระกูลเถิงได้มาจากอาณาจักรเจ้าแห่งนี้ เกรงว่าจำเป็นที่จะต้องส่งคืนแล้ว ก่อนที่ผู้ส่งสารจากสวรรค์เขาก็จะได้รีบออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะครับ ในตอนนี้ถึงหัวหยวนก็รู้สึกเป็นกังวลมากพอสมควรนะครับ เพราะผ่านมาระยะเวลาหลายร้อยปี พวกเขานั้นก็ยังไม่มีใครขึ้นไปอยู่ในระดับตัดวิญญาณได้ แต่คนที่เขานั้นเชื่อมันมั่นใจที่สุด ว่าจะสามารถขึ้นไปในระดับตัดวิญญาณได้นั้น เกรงว่าก็คงจะต้องมีเถิงลี่เพียงแค่คนเดียวอย่างแน่นอนนะครับ ความหวังของเขาก็จะอยู่ที่เถิงลี่นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของพระเอกในตอนนี้ ตัวเขาที่ได้มุ่งเดินทางมาเรื่อยๆ จุดมุ่งหมายของเขาก็จะมาที่หุบเขาวูเฟิงนะครับ เป็นสถานที่ที่ไกลที่สุดของเขาในตอนนี้ เพื่อจัดการเหล่าศิษย์สาวกจากตระกูลเถิงให้หมดไปนะครับ ในตอนนั้นเองทางด้านของหุบเขาวูเฟิง พวกเขาก็กำลังจัดการประลองขึ้นเหมือนกัน เพื่อที่จะแย่งชิงตำแหน่งผู้อาวุโสคนใหม่ของหุบเขาวูเฟิงนะครับ ซึ่งคนที่ต่อสู้มันก็จะเป็นนายน้อยจากตระกูลเถิง มีนามว่าเถิงซาน ก็ได้มาขอท้าสู้กับคนที่มีความสามารถที่สุด ในรุ่นเยาว์ก็คือนายน้อยจากหุบเขาวูเฟิงผู้นี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถเอาชนะได้ คนคนนั้นก็จะได้กลายเป็นผู้อาวุโสประจำหุบเขาวูเฟิงไปอีกหนึ่งคนนะครับ ถึงแม้ว่าในด้านความแข็งแกร่งของพวกเขาทั้งสองนั้น มันจะไม่ได้เหนือไปกว่ากันมากนะครับ ถ้าเกิดว่าต่อสู้กันแบบจริงจัง แต่เนื่องด้วยที่อาวุธของนายน้อยจากตระกูลเถิงนั้น มีอาวุธที่ดีกว่ามากนะครับ จึงทำให้การต่อสู้ของพวกเขาทั้งสอง จะเป็นทางด้านของนายน้อยเถิงซานได้เปรียบในการต่อสู้มากพอสมควรนะครับ ในตอนนั้นเองนายน้อยจากหุบเขาวูเฟิง ตัวเขาเองไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ อาวุธของเขาถูกทำลายทิ้งไป ก่อนที่เขานั้นจะถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บไปเหมือนกันนะครับ จึงทำให้ตอนนี้ทันโซจากหุบเขาวูเฟิง พวกเขาอยากจะคัดค้านในการกระทำที่เกิดขึ้นก็ตาม แต่เนื่องด้วยที่ยศถาบรรดาศักดิ์ของตระกูลเถิงนั้น เป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรเจ้า พวกเขาเองไม่สามารถที่จะต่อกรได้ พวกเขาทำเป็นเพียงแค่ไม่รู้ไม่เห็น และก็ยอมที่จะให้ตระกูลเถิงนั้น ได้เอาชนะในการประลองในครั้งนี้ไป และเถิงซานก็จะได้กลายเป็นผู้อาวุโสของหุบเขาวูเฟิงของพวกเขาไปเหมือนกันนะครับ แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงพอดีนะครับ ซึ่งค่ายกลทุกสิ่งทุกอย่างที่บาเรียป้องกันยังหุบเขาวูเฟิงเอาไว้ ในตอนนี้ถูกพระเอกทำลายไปหมดแล้วนะครับ ก่อนที่มันจะมีค่ายกลขนาดใหญ่ เป็นค่ายกลที่แข็งแกร่งของหุบเขาวูเฟิงทำการปรากฏออกมานะครับ ในการเข้าโจมตีผู้ที่คิดที่จะบุกเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ แต่ถึงแม้ว่าค่ายกลของพวกเขานั้นจะแข็งแกร่งมาก มันก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะพระเอกได้ธงวิญญาณสุดแข็งแกร่งของพระเอกนั้น ป้องกันการโจมตีของค่ายกลได้หมดทุกรูปแบบ เพียงแค่พระเอกสะบัดมือเบาๆค่ายกลก็ถูกทำลายไปหมดแล้วนะครับ จึงทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ พวกเขาเองก็ต่างกันตกใจมากๆ ว่าคนคนนี้แข็งแกร่งขนาดไหนกันแน่ เพราะเนื่องด้วยที่ค่ายกลของพวกเขา แม้แต่กระทั่งระดับวิญญาณแรกกำเนิดขั้นสูงสุด ก็ยากที่จะสามารถทำได้ แต่คนคนนี้สามารถทำลายได้อย่างง่ายดายพวกเขาก็ต้องรีบถามพระเอกไปเลย ว่าท่านเป็นใครมาจากไหน มาที่นี่เพื่อต้องการสิ่งไหนกันแน่ ซึ่งพระเอกก็ได้พูดบอกกับหัวหน้าหุบเขาวูเฟิงไป ว่าข้าที่มายังสถานที่นี้เป็นคนที่มาจากตระกูลหวังข้ามาเพื่อจัดการกับคนที่มาจากตระกูลเถิงและก็จะจัดการฆ่าทุกคนที่มีนามว่าเถิงให้หมดไปเหมือนกันจึงทำให้พวกเขาในตอนนี้ก็ถึงกับคิดหนักเลยทีเดียวนะครับเพราะถ้าเกิดว่าพวกเขาคิดที่จะต่อสู้กับพระเอกเกรงว่าไม่สามารถที่จะเอาชนะได้แต่ถ้าเกิดว่าส่งคนจากตระกูลเถิงให้พระเอกนั้นเกรงว่าตระกูลเถิงก็คงที่จะจัดการกับพวกเขานั่นเองนะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาก็เลยแบบว่าสองจิตสองใจไม่กล้าที่จะทำอะไรวู่วามอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งนายน้อยเถิงซานตัวเขาที่ได้มาเจอกับพระเอกแล้วในตอนนั้นก็สามารถรับรู้ได้เลยนะครับว่าพระเอกเป็นคนที่ฆ่าคนจากตระกูลเถิงของเขาไปก่อนหน้านี้แต่เพียงเพราะเขานั้นได้พูดจบไปเท่านั้นแหละครับผมสายฟ้าจิตสังหารของพระเอกทำการโจมตีเข้าใส่เขาไปแบบเต็มๆก็ไม่สามารถที่จะป้องกันการโจมตีได้เลยสุดท้ายร่างกายก็แหลกสลายตายไปอย่างง่ายดายนะครับทุกคนที่เห็นก็ต่างพากันตกใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะพวกเขาในตอนนี้ไม่รู้ที่จะทำอะไรยังไงต่อไปดีแต่ว่าก็จะมีท่านอาวุโสจากตระกูลเถิงหลังจากที่เห็นนายน้อยของเขานั้นได้ตายไปแล้วเขาก็ได้ใช้โอกาสที่พระเอกเผลอทำการทำลายป้ายยกเพื่อที่จะเรียกเถิงจิวที่เป็นคนครอบครองดินแดนแห่งนี้เอาไว้มาเพื่อจัดการกับพระเอกนั่นเองนะครับในตอนนั้นเองเถิงจิวที่ได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็ต้องรีบมุ่งเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้เหมือนกันนะครับซึ่งในตอนนี้พระเอกที่พยายามที่จะถามกับท่านโซจากหุบเขาวูเฟิงว่าท่านคิดที่จะทำยังไงถ้าเกิดว่าท่านนะยอมที่จะปกป้องจากตระกูลเถิงท่านก็จะเป็นศัตรูกับข้าแต่ถ้าเกิดว่าท่านนะยอมที่จะเข้าร่วมกับข้าข้าก็จะยอมช่วยเหลือท่านเหมือนกันในตอนนั้นเองเขาเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยนะครับผมมันก็จะมีนายน้อยเถิงจิวก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้แล้วตัวเขามั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองมากว่าจะสามารถจัดการกับศัตรูได้ในตอนเองก็พยายามที่จะเข้าโจมตีพระเอกไปด้วยเคล็ดลับวิชาปลดปล่อยวิญญาณของเขามันจะเป็นวิญญาณที่เขานั้นได้จัดการฆ่ามาทั้งหมดนะครับทุกวิญญาณที่เขานั้นฆ่ามาได้ก็จะได้กลายเป็นบริวารของเขาเหมือนกันนะครับในตอนนั้นเองตัวเขาเองก็พยายามที่จะพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแต่ทุกการโจมตีของเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้พระเอกสามารถป้องกันได้หมดทุกรูปแบบโจมตีสวนกลับไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นด้วยเคล็ดลับวิชาสายฟ้าสังหารของเขานะครับหรือว่าขอบเขตตีนั่นเองนะครับในตอนนั้นเองนายน้อยเถิงจิวไม่สามารถป้องกันการโจมตีของพระเอกได้ถูกการโจมตีของพระเอกเข้าไปแบบเต็มๆนะครับในตอนนี้เมื่อพลังของเขานั้นได้อ่อนแอลงไปเขาก็ได้เห็นหน้ากับน้องชายของเขาถึงแม้ว่าในอดีตพวกเขานั้นจะรักกันมากแต่เพื่อแย่งชิงตำแหน่งบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดเก้าคนของตระกูลเถิงสุดท้ายแล้วพวกเขาต้องมาฆ่ากันเองนะครับในตอนนี้ร่างวิญญาณของน้องชายของเขาทำการกัดเซาะร่างกายของเขาจนตายไปอีกคนเหมือนกันนะครับแม้แต่กระทั่งทุกคนที่เห็นไม่ว่าจะเป็นท่านโซจากหุบเขาวูเฟิงพวกเขานั้นก็รู้สึกตกใจมากๆเลยครับพระเอกทำไมถึงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ ในตอนนั้นเองก็จะมีท่านโซจากตระกูลเถิง ตัวเขาเองก็ได้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อที่อยากจะให้พระเอกนั้นไว้ชีวิตเขา แต่ทว่าท่านโซจากหุบเขาวูเฟิงไม่สนใจทำการฆ่าจัดการท่านโซผู้นี้ทิ้งไป และก็ได้ป่าวประกาศบอกกับทุกคนว่า นับต่อจากนี้เป็นต้นไป พวกเรากับตระกูลเถิงจะเป็นศัตรูกัน ห้ามยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับตระกูลเถิง ถ้าเกิดว่าเห็นให้จัดการฆ่าทิ้งให้หมดเหมือนกัน เขาก็ได้ป่าวประกาศบอกกับลูกศิษย์ของเขาไปนะครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้พระเอกนั้นพอใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่ท่านโซจากหุบเขาวูเฟิงนั้น ยอมเข้าร่วมมือกับเขาแล้วเรียบร้อย พระเอกเลยได้มอบของขวัญเป็นการตอบแทน คือทำลายสายโลหิตหรือว่าสายจิตวิญญาณ ที่ตระกูลเถิงได้เปิดใช้ค่ายกลในการดูดซับพลังจิตวิญญาณทั้งหมดในหุบเขาวูเฟิงของพวกเขานะครับ ส่วนทางด้านของท่านโสเถิงหัวหยวน ตัวเขาหลังจากที่สามารถสัมผัสได้ ว่าเถิงจิวนั้นได้ตายไปแล้วเรียบร้อย ในตอนนี้เขารู้สึกโมโหเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ว่าคนคนนั้นเป็นใครมาจากไหนกันแน่ทำการจัดการเหล่าอัจฉริยะของตระกูลเถิงของพวกเขาไปอย่างมากมาย เขาก็เลยได้สั่งให้คนของเขา จับตัวคนคนนั้นมาให้จงได้ ถ้าเกิดว่ารับรู้ว่าคนคนนั้นมาจากตระกูลไหน ให้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ให้พวกมันให้หมดไปเหมือนกันนะครับ ในตอนนั้นเองก็จบกันไปก่อนสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็กำลังมันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตอนนี้ ตอนหน้ามันกว่านี้แน่นอนนะครับ พระเอกไล่เก็บกวาดตระกูลถึงหมดเกลี้ยงแน่ๆเลยครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลากันก่อน ใครอยากดูตัวเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์สามารถดูได้ที่ วี ที วี หรือช่องทางอื่นๆได้ของจีนนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ